ในเรื่องของการบริหารพรรค กับตำแหน่งทางการเมืองมันคนละเรื่องกันนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็พร้อมที่จะทำงานในฐานะเป็นเลขาพรรค นะครับเพื่อนำพา พร้อมกับพี่น้องคณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคเดินไปข้างหน้านะครับส่วนตำแหน่งทางการเมืองไม่ผมว่ามันคนละเรื่องกันนะครับ
ถ้าภายใต้แกนนำของท่านธรรมนัสนะคะคิดว่าศึกเลือกตั้งครั้งหน้ามันจะชนะไหมคะ
ผมเองก็กลับเรียนตรงๆว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับที่มีการเลือกตั้งซ่อมเนี่ย นะครับพรรคพลังประชารัฐเราไม่เคยพลาดนะครับ และการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมหรือเลือกตั้งในอนาคตที่ผมมีความมั่นใจว่า โดยการนำของท่านหัวหน้าพรรคและก็คณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิก เราจะสามารถเดินไปข้างหน้าเป็นพรรคใหญ่ และเป็นพรรคที่มีความมั่นคงต่อไปนะครับ ผมกับพี่น้องทั้งหมดนะครับก็คุยกันตลอดว่ามีความมั่นใจนะครับ
ขณะเดียวกันการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคพลังประชารัฐยังเปิดลงมติเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ 26 คนนะครับ เช่นศาสตราจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์เป็นเหรัญญิกพรรค นายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์เป็นนายทะเบียนพรรค นายสันติพร้อมพัฒน์นายวิรัตรัตนเศรษฐ์นายไพบูลย์นิติตะวันและนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรองหัวหน้าพรรค ขณะที่กรรมการบริหารพรรค 22 คนเช่นนายสมศักดิ์เทพสุทินนายอนุชานาคาสายนายนิโรธสุนทรเลขา นายไผ่ลิก นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์นายอิทธิพลคุณปลื้มและนายสุชาติชมกลิ่นครับ